พี่จ๋า วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2556 พี่คริสอายุครบ2 ขวบแล้วค่ะ เย่ๆก่อน เย่ๆแม่ขอพี่คริสมีความสุขมากๆนะลูก สดใสได้เลยอย่างนี้ตลอดไปเลย รักแม่ไหมครับ เฮ้ย น่ารักที่สุดเลย รักยังไง รักจริงๆหรือรักที่สุด รักจริงๆเหรอ โอ้โห เก่งจัง คริสครับ แม่รักคริสนะลูก ให้คริสสุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ จุ๊บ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 ก่อน ทำปากจุ๊บจุ๊บแม่ก่อน ทำปากจุ๊บจุ๊บก่อน โอ้โห ขับรถใหญ่เลย ขับรถใหญ่เลย เด็กวัย2 ขวบขับรถใหญ่เลย ขับรถใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ชนแม่ชนแม่ไอ้ยาจุ้มชนแล้ว ถอยไปถอยไปถอยไป บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน บาย บาย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่ชื่นใจก่อน สวัสดีครับ พูดด้วยสิคะ พูดด้วย พูดด้วย พูดด้วยเรา พูดด้วย พูดครับก่อน พูดครับก่อน ครับ ดีครับ ดีครับก่อนแล้ว โอ้ ดีครับก่อน ดีครับก่อน จะไปแล้ว แม่จะไปแล้ว ดีครับก่อน ดีครับก่อน ดีครับก่อนนะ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 บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อนนะ เด็กดื้อ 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 เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋